สรุปข่าวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประจำวันที่ 20 สิงหาคม 2568 ที่น่าสนใจ ผลการแข่งขัน premierleague นัดเปิดฤดูกาลสัปดาห์ที่ 1
ลิเวอร์พูล 4-2 บอร์นมัธ ลิเวอร์พูลฟอร์มร้อนแรง มูซาลีและซาลาทำคนละ1ประตู แมนซิตี้ 4-0 วูฟส์ ฮาแลนด์ทำแฮตทริก แชร์กี้ทำแอสซิสต์สวยงาม แมนยูไนเต็ด 0-1 อาร์เซนอล ปืนใหญ่เก็บชัยที่โอลด์แทฟฟอร์ด คาลาฟิโอรีซัดประตูชัย สเปอร์ 3-0 เบอร์ลี่ ริชาลิสันยิงเบิ้ล สเปอร์ครองเกมทั้งแมตช์ ลีดส์ยูไนเต็ด 1-0 เอฟเวอร์ตัน ลีดส์กลับสู่ premierleague ด้วยชัยชนะ จุดโทษนาที 84 จากโนเมชา ซันเดอร์แลนด์ 3-0 เวสต์แฮม น้องใหม่โชว์ฟอร์มเด็ด บอลลาดและอิซิดอร์ยิงท้ายเกม นอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-1 เบรนท์ฟอร์ด วูดยิง 2 ลูก ฟอเรสต์เริ่มฤดูกาลด้วย 3 แต้ม เชลซี 0-0 คริสตัลพาเลซ เสมอแบบไร้สีสัน พลาดโอกาสหลายครั้ง ไบรตัน 1-1 ฟูแล่ม แบ่งแต้มกันไปคนละหนึ่ง โอไรลี่ยิงจุดโทษให้ไบรตัน แอสตันวิลล่า 0-0 นิวคาสเซิล เสมอกันแบบอึดอัด นิวคาสเซิลมีโอกาสจบสกอร์มากกว่า
ข่าวเด่นอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง
ฮูโก อีคิทิเก้ ลิเวอร์พูล ฟอร์มเด่นสุดในนัดเปิดซีซั่น ทำประตูบวกแอสซิสต์ อัตราต่อรองดาวซัลโวโกลเด้นบูทลดจาก 33-1 เหลือ 14-1 อาร์เซนอล หลังคว้าชัยจากแมนยู อัตราต่อรองแชมป์ปรับจาก 5-4 เหลือ 2-1 ลีดส์ยูไนเต็ด ฟอร์มดีวันเปิดฤดูกาล ส่งผลให้โอกาสตกชั้นลดลงจาก 1-1 เหลือ 2-1 เชลซี เปิดฤดูกาลด้วยความผิดหวัง หลังเสมอกับพาเลซ 0-0 โอกาสลุ้นแชมป์ถูกปรับลด
สถานการณ์โดยรวม
ลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ประตูได้เสียสูงสุด ฟอร์มร้อนแรง ฮาลัน อีคิทิเก้ ริชาลิสัน ทีมผิดหวัง แมนยูไนเต็ด เชลซี น้องใหม่ฟอร์มดี ซันเดอร์แลนด์ ลีดส์ยูไนเต็ด กดติดตาม กดไลค์ และแชร์กันด้วยนะคะ